สวัสดีครับ นี่อั่งเปาได้ของเล่นมาใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีช่องลูกข้าวเหนียวนะ ช่องลูกข้าวเหนียว Channel สวัสดีครับก่อนเปาสวัสดีครับ ดูหมดแต่ห่วงของเล่นนะ พี่ๆดูนะ ดูของเล่นอั่งเปา วันนี้แม่จะมารีวิวของเล่นอั่งเปา นี่ ดูสิ โอ้โห มันเยอะแยะมากมายก่ายกองอะไรขนาดนี้
แม่
อะไรมันมีอะไรมั่งเปาๆอธิบายให้พี่ๆฟัง
ยาย
มีโอ้ยเข็มฉีดยาเหรอ ดูที่ พี่ๆดู นี่ลูกบอลเนี่ย ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย ดูแม่จะให้ดู นี่ถ้าเทียบเท่ากับเปาๆไหนเปาๆอุ้มสิ ว้ายอันเบลเลอร์เลย โอ้โห ของเล่นอะไรจะเยอะแยะ ดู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  สวัสดีพี่ๆก่อน สวัสดีครับ วันนี้ช่องลูกข้าวเหนียว Channel จะมารีวิวของเล่นน้องอั่งเปานะ ทำไหน ดึง ดึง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 แม่เป็นคนแผนก support นะ นี่ลูกบอลชิ้นที่สอง อุ้ยเปาอันนี้มันมีไฟ เวลามันเหยียบมันจะ
แม่
เด้ง ใช่ไหมเวลามันเหยียบมันจะเด้งเดี๋ยวแม่ทำให้ดูเดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะ นี่เราใช้มือ เปาเปากลัวชิ้นนี้นะพี่ๆนะคอยดูนะคอยดูคอยดูคอยดูนะอุ้ยเปาเปาหนีเปาเปาหนีเปาเปาหนี
ยาย ยาย
นี่มันมีไฟด้วย นี่เดี๋ยวลองอีกรอบนึงลองอีกรอบนึงลองอีกรอบนึงสิ เปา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 เตรียมตัวนะเปาเปา เปาเปาอยู่ไหนเปาเปาอยู่ไหนเปาเปาอยู่ไหนคอยดูนะคอยดูนะคอยดูนะพี่ๆคอยดูนะ เอา หนึ่งสองว้าย มาตกใจ อันนี้ลูกบอลชิ้นที่สองของอั่งเปานะ อันนี้พ่อไปสั่งมาจาก แอปสีดำๆนะหุยมีอะไรอีก นี่ลูกบอลชิ้นที่สาม ลูกบอลเปาๆเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่มันไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเลย อันนี้อะไรเปาๆอันนี้อะไรหุยเปาๆโป่งเหรอ เปาๆลูกโป่งเลยลูก เอ้าลืมเปิดพัดลมเดี๋ยวแม่เปิดพัดลมก่อนนะ หุยลูกบอลเหรอลูกบอลเฮ้ยเปาๆ
ยาย
เฮ้ยไหนลองเหยียบสิ เปาๆลองเหยียบสิเปาๆกลัวนะ เปาๆกลัวลูกโป่งชิ้นนี้นะ นี่ของอันที่จริงอ่ะแม่ประกอบให้มันดีมากดีเปาๆมานอนตรงนี้นะ เนี่ยมานอนเล่นตรงนี้เปาๆลองเข้าไปนอนสิลูกลองเข้าไปนอนสิ โอ้โห นอนเหรอลูกเอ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 ๊ะเหรอ เอเอเอ๊ะ นี่บ้านน้อยเปาๆ เอ้ยนอนห่มผ้าด้วยฝนตกกำลังดีใช่ไหม เปาๆฝนตกกำลังดีเลยว้ายนอน นอนคนเดียวนะ คืนนี้นอนตรงนี้นะ โอเคไหม ถึงเวลาแยกห้องนอนละ2 ขวบนี่แยกห้องนอนได้ยังโอเคป๊าป๊าไปเลยลูก นี่ลองมุดอันนี้ดูสิ เฮ้ยดูสิมันเป็นอุโมงค์มันเป็นอุโมงค์ <laughs> อันที่จริงอ่ะมันต้องประกอบตรงนี้นะ เนี่ยมันต้องประกอบอย่างนี้ นี่มันต้องประกอบอย่างนี้นี่ นี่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 มันต้องเป็นอย่างนี้ เอา เหลือไอ ไหนลองเข้าไปสิลูกลองเข้าไปสิเข้าไปสิ โอ้ยนี่ได้ราคา เนี่ยถูกมาก พี่ๆลองไปดูในแอปสีดำนะ แอปตัวโน้ตอ่ะ เนี่ยราคาถูกมาก ครับเอาเหยียบเลยเหยียบเลยเว้ยวิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีเร็วมาก นี่มันเป็นอุโมงค์เสียงใครอะ เสียงอะไร เสียงใคร เสียงอะไรมีใครได้ยินไหมหุยเปามันจะมีตุ๊กแกมาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเปา มันจะมีตุ๊กแกมาหรือเปล่า เว้ยระวังนะระวังนะ มันจะมีไหม แม่ว่าเข้าไปในบ้านเลยเข้าไปในบ้านเลยลูกเข้าไปในบ้านเลยโอ้ยเดี๋ยวตุ๊กแกมาเดี๋ยวตุ๊กแกมา <laughs> ความสุขของแม่นะ ไหนเปาๆอยู่ไหนมีตุ๊กแกไหม มีไหมลูกมันมีไหมเสียงอะไรอ่ะ ไม่มีโอเค นอนนะเปาๆนอนนะฝันดีนะครับ ฝันดีนะบายบายจุ๊บจุ๊บโอเคปิดละปิดละเอาจะเปิดเร็วเท่ เฮ้ยไหน อยู่ไหน เฮ้ยเปามันจะมีตุ๊กแกมาไหม <laughs> พอละเลิกแกล้งละ <laughs> ครับไหนมารีวิวของเล่นชิ้นต่อไป อันนี้คืออะไรที่เปาแววมาจากร้านค้า
ด้วย
เขาเรียกอะไรกังหันเหรอไหนลองไปใส่พัดลมสิระวังตกนะเปาๆนี่เปาๆชอบหาของเล่นอะไรแปลกๆโอ้โยนทิ้งเลย ไหนมีชิ้นไหนรีวิวพี่ๆต่อไหน
ด้วย
อันนี้คืออะไรครับเห็นดูสิ อันนี้คืออะไร
ด้วย
อุ้ย
นี่
รถอะไร รถไฟปูนปูนใช่ไหม ใช่ไหมครับ โหเดี๋ยวเราดูลองดูสิ
ด้วย
ปูนปูนเหรอมันเปิดได้ไหมนี่ เอามันเปิดได้มันมีทาน ไหนรีวิวเดี๋ยวเลยรีวิวเดี๋ยวเลยไปวิ่งทางนู้นไปวิ่งทางนู้นละไปวิ่งทางนู้นละ ครับโอ้โหวิ่งบนอย่างนั้นเลยเหรอลูกโอ้โหรถไฟเขาต้องวิ่งบนรางนะ รถไฟเขาต้องวิ่งบนรางนะเปาๆโอ้โห หายแล้ว <laughs> ไปเอามา โอ้ยอย่าไปทางลัดสิลูกไปทางอ้อมๆหน่อย หูยเปาเปาเล่นของเล่นไหนรถไฟไม่สนใจแล้วเห็นไหม รถไฟเปาเปา มันมีไฟด้วยอะไรที่จริงมันจะมีรางนะเดี๋ยวดูหนึ่งสองสามไปแล้วไปหาอั่งเปาแล้ว เอา ไปเอามา <laughs> ไปเอามาเร็ว หุยรถไฟไหนแม่ให้พี่ๆดูใกล้ๆอุ้ยมาปล่อยมาว้ายมันมาหาแม่แล้ว นี่มันมาหาแม่แล้วโอเคแต่ป๊าป๊านั่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวให้มันไปป๊าป๊านั่งรออยู่ตรงนั้นลูก ไปนั่งเร็วไปนั่งเร็วเดี๋ยวปล่อยมันไปแล้ว one two three go เอาไปยังไม่ถึงไหนเลย ไปไปอู้ไปแล้ว bye bye ไว้เจอกันใหม่นะ bye bye รถไฟไง bye bye ไว้เจอกันใหม่นะ เอา one two three one two go เฮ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  ในวันที่ฝนตกวันนี้ฝนตกใช่ไหมเปา one two three go ไปแล้ว ไปแล้วเอาเตะบอลปุ้งเลย ผุด ไหน one two three ก่อน
Bye.
<laughs> one two three ไป <laughs> ดูผสมผสานกันดีนะ one two three ไป ชอบแหละชอบแหละ ไหนไปเอามอเตอร์ไซค์เอาจักรยานมาให้พี่ๆดูเอารถไฟมาปิดไว้ก่อนเอารถไฟมาปิดไว้ก่อนเลยเอารถไฟมาปิดไว้ บัว ไม่รีวิว อ่ะนับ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  one two three go ยังไม่ได้ one two three เลย one two three go เอา หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน ฮะว่าไงครับโอ้ยดูสิแต่แม่พาไปดูรีวิวของเล่นชิ้นต่อไปของอั่งเปาดีกว่า วันนี้วันฝนตกนะพี่ๆนะแม่จะเล่าอะไรให้ฟังนะ อั่งเปาอ่ะนอนตอนบ่ายโมง ใช่ใช่นอนตอนครับครับนอนตอนบ่ายโมงของวันนี้นะ แล้วก็ตื่นบ่ายโมงครึ่งเพราะว่าฝนตกแรงมาก นี่แม่จะเล่าให้ฟังนะตะกร้าสีดำนี่ เอ้ามันมีลูกบอลอยู่ในนี้นี่นะ เอาออกมาเลยเอาออกมาเลยลูก เอามาใส่บ้านตัวเองนี่มาใส่บ้านตัวเองไว้ โอ้ยลูกบอลอันนี้มีหูด้วย มีหูด้วยใช่ไหม มันไม่ใช่ว่ามันรกนะพี่ๆนะมันไม่มีที่เก็บ <laughs> เปล่าเปียงไม่มีหูด้วย ปุ้ง เมื่อกี้แม่จะเล่าเรื่องอะไร ฝนตก อั่งเปาตื่น ฟ้าร้องแรงมาก ฟ้าร้องดังมาก นี่แม่จะพาไปดูนะ นี่หน้าบ้านนะ นี่น้ำไหลเข้ามาเต็มเลยดีนะ มันไม่ไหลเข้ามาในบ้าน มันไหลออกไปนอกบ้านเนาะเปาๆเนาะ
มา
ไปเอาจักรยานมาขี่แล้ว เอาจักรยานมาขี่เปาๆมีรถกี่คันนะเปาๆมีรถน้อยกี่คัน เนี่ยแม่ว่าเปเนี่ยมันไม่มีใครนอน เราต้องปิดไว้แล้วแหละ เราต้องเก็บมันไว้แล้วแหละ ไม่ได้มีใครนอน
ใช่
อันนี้คันที่หนึ่งเหรอ คันที่หนึ่งอาขี่ให้ดูหน่อย อาขี่ให้พี่ๆดูหน่อยแล้ว ขี่ให้พี่ๆดูหน่อย โอ้โห รถมันเล็กกว่าคนแล้วเนี่ย เปล่า เสียงใครอ่ะ ทำไมเหมือนแม่ได้ยินเสียงเหมือน มันมีเสียงคนอื่น แม่ได้ยินเหมือนมีเสียงคนอื่นอะ ปอปอได้ยินไหม ปอปอได้ยินไหมลูก หรือแม่หูแว่วนะ สงสัยหูแว่วแหละ ไม่มีอะไรหรอกไปเอารถคันที่สองมาแล้ว อายรถคันที่สองมาแล้ว รถคันที่สองมานะ ไหนอยู่ไหนไปเอามาดู นี่พาไปดูคันที่สองนี่ คันนี้เป็นรถเหลืองอั่งเปาที่อั่งเปาชอบมากที่สุด ใช่ไหม โอ้ยมันเป็นไรลูก มันโดนอะไร อ๋อ มันเป็นสนิมเหรอ พ่อยกขึ้นมาให้ เพราะว่า อั่งเปาตัวโตกว่ารถแล้ว นี่ เป็นรถเหลืองในตำนานของอั่งเปาเลยนะคันเนี้ย อย่ากระโดด แม่ถ่ายวิดีโออยู่ มันกระโดดขึ้นหลังแม่ได้เลย ผวด one two three go โอ้ย หนึ่ง สอง สาม ปิ้ว เอ้า ทำไมรถคันนี้มันถอยหลังได้ฮะ ไหนลองไปใหม่สิ หนึ่ง สอง สาม ปุ้ง เอา ทำไมมันถอยหลังมาได้ <laughs> ทำไมมันถอยหลังกลับมาได้ หนึ่ง สอง ปอปอไปเอาคันที่สองมาดูหน่อย ไปเอาคันที่สองมาดูหน่อย ให้พี่ๆดูคันที่สองหน่อยนะ รถไฟอย่าไปเอานิ้วแหย่อย่างนั้น เดี๋ยวก็ บาดมืออีก เดี๋ยวก็เป็นแผลอีก สงสัยถ่านหมดแล้วนะนี่ ไปเอารถคันที่สองมาให้พี่ๆดูหน่อยแล้ว รถคันที่สองของปอปออยู่ไหน นี่ไง เดี๋ยวเขาจะเอามา คันที่เขาชอบนะ คันไหนที่เขาชอบอ่ะ นี่บูนโอ้โหคันที่สองโอ้โหไหนเปาเปาชอบขี่รถสองคันนะขี่รถสองคันนะพี่ๆดูหน่อย โอ้โห มันธรรมดาที่ไหนแล้ว โอ้โห คนอะไรขี่รถทีละสองคันได้ โอ้โหเก่งไหมเก่ง โอเค
Bye. Bye.
<laughs> อะไร ทำอะไร one two three ป้ายถ่านมันหมดแล้วนี่ถ่านหมดแล้ว เป็นรถไฟที่อั่งเปาชอบมากที่สุดเลยเนี่ยคันนี้ ไลฟ์สดตั้งแต่อั่งเปาอายุขวบ1 ขวบ 1 2 3ไป ดูท่าอั่งเปา พี่ๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องลูกข้าวเหนียวด้วยนะครับวันนี้เรานั่งถ่ายวิดีโอone two three ไป นี่เรานั่งถ่ายวิดีโอกันอยู่ในบ้านเพราะว่าข้างนอกฝนตก แค่จะพาพี่ๆมาดูของเล่นของอั่งเปาเฉยๆนะ เอาไป one two three เอาไว้เสียงอะไรอ่ะ one two three เอา ทำไมไปได้ เอาไปแล้วนี่รถคันนี้เป็นรถ ที่อั่งเปาชอบคันที่สอง สังเกตรถอั่งเปาจะมีแต่สีเหลืองนะพี่นะเปารถคันที่สามอยู่ไหน นี่ไงนี่ไงคันที่สอง มันมีปะปามีรถกี่คัน ปะปามีรถกี่คันครับ ตาน้องอั่งเปาเป็นตากุ้งยิงนะพี่ๆนะเดี๋ยวก็หาย ครับโอเคปะโอ้ย เนี่ยแม่ภูมิใจเสนอบ้านหลังนี้มาก ในแอปสีดำราคาถูกมาก พ่อไปดาวมาแล้วอั่งเปาก็ชอบมากๆตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับไหนไป อะไรลูกชี้อะไร ชี้อะไร
ด้วย
เอาของปะเปาเป็นคนเทของเล่นนะนี่ one two three one two two เฮ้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 
คุณ ไป
มันร้อนนะดิ มันร้อนอ่ะนี่เหลืออีกสองคันปะเปาไม่ได้รีวิว
นี่
ไหนดูอะไร
นี่
โอ้ยนี่อุปกรณ์อะไรนะ
ตัว
ฟันใช่ไหมฟันฟันปะเปาเรียกฟันหน่อย ฟัน โอเค อันนี้อะไร
แก
ยา ฉีดยาเหรอเขาฉีดแขนปุ้งเลยฉีดวัคซีนให้ปะเปาไอ้เจ๊เจ๊ ไหนฉีดปุ้ง เจ๊เจ๊วัยรุ่นกำลังพูดไม่ชัดนะ <laughs> นี่รถ
เ
เอาทำให้พี่ๆดู
จ
ปูนเดี๋ยวปิดไอ้นี่ก่อน ปิดรถไฟไว้เดี๋ยวถ่านหมดป้านั่งก็ลงไปนั่งในอ่างไป ลงไปนั่งในนี้ไป ลงมา เดี๋ยวนะให้ป้าลงไปนั่ง เดี๋ยวเราล็อกพัดลมหาป้าก่อน นั่งลงรีวิวซิมีอะไรบ้างอุ้ยไดโนเสาร์ นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้น่ารักนะเนี่ยดูสิหัวสีชมพูใช่ ไดโนเสาร์ตัวนี้ทำอะไรได้มั่งเปล่าเฮ้ยมันกินปะมือเปาแล้วมันกินมือเปา มือมันกินมือเปาแล้ว มันกินมือแล้ว เจ๊เจ๊ อุ้ยเดี๋ยวแม่เป่าเพียงให้เพียงหายแล้ว เจ๊เจ๊เอาเปากำลังหัดพูดนะพี่ๆนะ กำลังหัดพูดแต่พูดยังไม่ค่อยชัดอุ้ยเจ๊เจ๊ มันกัดมือนะไหนดูลิ้นสิไหนดูลิ้นเอ้ย ไดโนเสาร์ตัวนี้ลิ้นสีแดงเชียวน่าจะเป็น baby นะ เป็น baby นะเอ้ยกัดมือ น่าจะเป็น baby ไดโนเสาร์ด้วย ขาน่ารักเชียวหัวสีชมพูเชียว เปาอันนี้อะไร อันนี้อะไรครับ เปาอันนี้ตัวอะไร เปาหาไข่มันหาไข่มา หาไข่ไดโนเสาร์มาไข่เป็ดนี่มีลูกเป็ดด้วย อ๋อมันจีบมือ ให้ไดโนเสาร์กินไข่ละ โอ้โหปะปานั่งเล่นกับไดโนเสาร์ หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพันแกะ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  บรรยากาศดีฝนตกไดโนเสาร์ ของเล่นปะปาจะมีไดโนเสาร์เยอะมาก อันนี้อะไรเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าจิ๋ว มีตัวหมุนอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวแม่หมุนก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่หมุนก่อนนี่หมุนละ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อันนี้ปลาอุ้ยตัวนี้เหมือนปลาเปาเลย เออเหมือนปลาเปาเลยไหนมีอะไรอีก อันนี้มีชิงช้าสวรรค์ไหนชิงช้าสวรรค์ให้พี่ดูหน่อย นี่ชิงช้าสวรรค์น้อยครับ อันนี้อะไรอ่ะครีมหรือเปล่า โอทาโลออน <laughs> ทามือ ทาแก้มทาปากด้วย หากไปแล้วโอ้โหปาเปาใครชื่ออั่งเปาหน่อยนะ ใครชื่อปาเปาโอทาโลออนโอ้โห ทา ธรรมดาที่ไหนแล้วดูผมปิวแว่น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 นะ หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หัว one two three <laughs> ไหนไม่ตกปลาแล้วเหรอ ไหนอะรถปะเปามีเยอะมาก เนี่ย รถปะเปาน่าจะเกิน100คันได้นะ รถคันเล็กๆคันน้อยๆเนี่ยเยอะ อันนี้ไม่ได้ เท่าไหร่นะนี่ นี่ในตะกงตะกร้าในกล่องดำนี่ใช่หมดเลยนะพี่ๆนะ นี่ใช่หมดเลยนี่ แล้วบ้านแทบจะไม่มีที่อยู่แล้วทุกวันนี้ โดนขาเหรอ ไม่เป็นไรครับ หากว่าเรากำลังมีสุข เดี๋ยวปล่อยให้ป้าเปาเล่นนะ วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์ พรุ่งนี้น่าจะได้มาไลฟ์สด ตั้งแต่เช้าเลย พี่ๆคนไหนที่ ยังไม่เคยรับชมคลิปน้องอั่งเปาอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกับแม่ๆนะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูน้องนะครับ ใช่น้องอั่งเปาเพิ่งจะ2 ขวบเองนะนี่ หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดเลือกทุกได้ได้ทุกสิ่งโอ้ย3 โมงกว่าแล้วเนี่ย ปล่อยให้เปาเปานั่งเล่น ของเล่นของเขา ง่วงนอนก็คลานกลับไปนอนได้เลยนะ เนี่ยมันมีบันไดเชื่อมต่อเนี่ย มีอุโมงค์ เปาอุโมงค์ เนี่ยอุโมงค์ มง ใช่ไหมใช่มงไหม เปาจะชอบ โอ้โห โยนลูกบอลไม่เข้าอะดิ โยนใหม่ชิ โยนลูกบอลใหม่ เอ้า มันไม่เข้าอะดิ อ่ะฝึกฝึก โอ้โห เก่งจังเลย โอ้โห เดี๋ยวดูสิว่าอั่งเปาเข้าไปแล้ว1ลูกนะ เข้าไปแล้ว1ครั้ง ก็ดูพี่ๆคอยดูนะอั่งเปาจะเข้ากี่ครั้ง 1 2 3 เอาโยนไม่แม่นเลยอะดิ อ่ะโยน 1 2 3 มันใหญ่กว่าตะข่ายเลยตะข่าย เล็กนิดเดียวเอง มันมีหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวแม่เอาอันใหม่ให้ ใช้เป็ดแต่น้อยนะ เนี่ยเยอะแยะเลย นี่ เดี๋ยวเก็บให้ นี่ เยอะแยะเต็มไปหมด ซื้อมาไม่เคยเล่นหรอกเขาอะ หากว่าเรากำลังมีสุขกดเดินทุ่งเดี๋ยวไปเก็บลูกบอลให้ลูกเปากัน นี่สีเหลือง สีแดง เอาโยน one two three go เอาโยน ไปดูซิว่าเปาจะเข้ากี่ลูก หนึ่ง สอง เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไรครับ เอาอันใหม่เลย นี่มีเยอะแยะ เอาอันใหม่เลยครับ เดี๋ยวแม่ค่อยไปเก็บทีเดียวนะ โอ้โห <laughs> เก่งจังเลย อ่ะ โยน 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 โอ้โห จะเข้าไหมวะเนาะ วันนี้นะ เป็นกำลังใจให้เปาด้วย เข้าอุโมงค์ไปหมดแล้ว คลานไปเอาเลย แม่จะเอายังไง คลานไปเอาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม เย้ เข้าแล้ว เก่ง เก่งมากๆ ใช้แม่แล้วเนี่ย ใช่ ดู ดู เฮ้ย ก็เทลงไปเลยดิ หยิบเอา นี่มันเป็นอุโมงค์ ไปดูนะ เก่งจังเลย เอาเปา อายน หนึ่ง สอง สาม เย้ ให้ดูหน้าเอาเปา เอา โยน หนึ่ง สอง สาม ไม่เข้า ตบมือ เย้ อะไรอ่ะ เก่งค่ะ ปะเปาเก่ง โอ้โห เก่งจังเลย เจ๋งเต้ นั่น ใช้อีกแล้ว คนอะไรใช้เป็นเป็น สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆนะ เดี๋ยวคลิปหน้าคอยดูแม่จะมารีวิวอะไร พี่ๆก็กดติดตาม กด อุ๊ย เข้าอีกแล้ว กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ไว้นะ ขอบคุณนะคะ วันนี้บ๊ายบาย ช่องลูกข้าวเหนียว บ๊ายบาย เว้ย ใช้จริงๆเลย เดี๋ยวเก็บอันนี้ให้ปะเปาก่อน ไปแล้วครับ